No, because
สวัสดีค่ะเพื่อนมากินบาร์บีคิวเด้อ เราปิ้งย่าง นางเตยคนสวยนางสาวนุ่นคนสวยไอ้สิ มาเด้อพี่น้องปิ้ง กระตับบักหุ่ง ภูเขากินภูเขาทะเลบรรยากาศ กินเต็มที่นะอ้วนอ่ะ
Let me see Ken what he's doing. Hey Ken,
จะได้หัว
สวัสดีครับ
น้ำยูเกอร์มานะ
Watch here, watch here. Sipkan Ken don't want to watch. Nice, what you say?
มาเด้อเพื่อนๆไปเบิ่งแม่ตำบักหุ่งไป
ไปไปไปบ่ไป
แม่เมกตำบักหุ่ง
Bye bye.
แม่เมกไปเยอะไปไปยาไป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 
Bye bye.
เออ
สวัสดีครับแม่
จ้า
Let me see papaya.
แม่ตำมะละกอ แซ่บๆเลย ฝรั่งอ้วนเนี่ย กินไส้กรอกและกินอยู่ริมทะเล อันนี้ปิ้ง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 ย่าง
อันนี้มันหยังนี่น้ำตาลเปล่า
เออน้ำตาล ปิ้งไก่ไส้กรอกมาเด้อมาเด้อ นั่นหลานก็ปิ้ง กินลมชมวิว อันนี้ภูเขาสูงๆ เพื่อน มีข้างถนนกินอย่างสวย เขาสูง